วันนี้เราจะ
เฮ้ยนี่อะไร
มา
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ปล่อยโคมลอย
กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง
เนอรถเนอใกล้เข้ามารถ
ถอยถอยถอยเข้ามา มันอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ยไปยืนอยู่นะ
เฮ้ยไฟเริ่มมาแล้วไฟเริ่มมาแล้ว ไฟมาแล้ว มาแล้วไฟ เริ่มมา
อุ้ย มืดมาก
มีใครมาไหม ไม่
อ่ะอวยพรในใจไว้เลย
ว้าว
แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยกะ
ได้
ควันออกมาด้วย เฮ้ย
ยกไงยกสูง
ไฟด้านล่างลุกละ
ปล่อยได้ยัง
โอ
บายบ้าย
ขึ้นไปเลย
จินไปดังเป็นนั้นนะจิน
ว้าวไปเร็ว
ตัว ไปแล้วหนึ่ง
จับ
อ่ะไปแล้วหนึ่งอ่ะ
ไปแล
จับเนี่ย้
ว
จับเนี่ย
ไปเร็วนนไปเร็วน้องเจนเหรือ
ลง
น้องเจนเหรือ
ลุงจันไปแล้ว
ว้าวไปเร็ว
อันที่สองจะมาแล้ว
อันที่สอง
น่านไปนู่นแล้ว
ไปนู่นเร็ว
โอ้ไปนู่นแล้ว
มีแค่ของเรา
เอาเอง <laughs> มีแค่ของเรา
คนที่เห็นน่าจะคิดว่า แถมมันมาปล่อยบอลนี่แน่
ใคร นั่นไง
ไม่มองแล้วไง คน ตัวลงตู้
ว้าว UFO
เรียบร้อย
<laughs>
อะไรมันลอยนั่นน่ะ
โอ้ไปแล้วเหลือแค่อันนี้
อุ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยทำไมรู้สึกร้อนมึง
ไม่ใช่
เอาลูก
ว้าว
บินมา
อย่าลงโท่งนะเดี๋ยวไฟลุก
นั่นไงลูกเล่นไปนู่นแล้ว
ลูกนั้นเป็น
มันไปนู่นแล้ว
ไปอวกาศเลยบาย
บ๊ายบาย
โอ้ไปนู่นแล้ว
บาย เป็นริงหรือไง
นั่นไง
ลูกนั้นไปนู่นแล้วเหลือลูกนี้
เนี่ยนะ
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีเหวี่ยงนิดนิด
เวียง
เฮ้ยเวียง
ของเราไปนู่นแล้ว
ไปไก่ยัง
เออ ไปอย่างไกลอ่ะของเราอ่ะ
ไปไกล
ไปไกล
ไปไกลๆ
อ่ะ
ถ้ามันไม่มันก็ไปไกลอยู่
สิ่งไม่ดีลอยไป
สิ่งไม่ดีไปซะ
เพราะโศกทุกข์
เออ อันนั้นมันไปนู่นแล้วนะ
โรคภัย
ไปแล้วไปถึงดวงดาวแล้ว
ลอยไปให้หมด
ปล่อยไปให้หมด
เอามองก่อนนะ
เหลือแต่สิ่งดีๆไว้กับเรานะ
แม่
เหลือแต่สิ่ง
จ๊ะ
แม่คง
อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็หาย
ดีๆ
ผมว่าอ้อมันเร็ว สิ่ง
เอ้าเราแยกทางกันแล้วล่ะนะฮะ
ใคร
ของเราไปนู่น
เฮ้ยใครอ๋อยาย
ของพ่อไปนู่น
หนูอยู่นู่น
เฮ้ยมันเริ่มกระพริบกระพริบกระพริบ
หมด
หมดแล้วเดี๋ยวก็ตก
เฮ้ยเดี๋ยววีวีละวีวีละ
อยู่นู่นนะ ไปบ้านนู่นนะ
เริ่มวีวีละ
มาโต๊ะกลางกว้างแล้วนะ
เรียกกันเหนียวนะ
อืม ดับไปแล้ว
ยัง
ดับไปแล้วแต่จริงไม่รู้
จะดับแล้ว
อันแรกดับไปแล้ว
ว่าอันที่มันดับอ่ะมันหล่นลงไปหรือเปล่าเพราะว่าเห็นอะไรไม่รู้หล่น
มันมืด
เห็นขนาดนั้นเลยกะ เออ เขาบะท่ายแม่ใช่กันอะ
ทำไมหลังๆมันเริ่มไปช้า ไปแล้ว
ว่าล่ะ
ดับไปแล้วเก่ง
ดับแล้วนะ
ดับแล้วแล้วก็หล่นลงไปด้วย
อันที่สอง
เฮ้ยอะไรมันอยู่ตรงนู้นน่ะ แล้วมันขยับด้วย มันเป็นแสงอ่ะ
แสง